ก็ตอนนี้เราก็เหลือ ระยะทาง อีกประมาณ 66 กิโลเมตรนะครับ ก็น่าจะประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะถึงนะครับเผื่อเวลาไว้หน่อย โอเคครับหายเหนื่อยแล้วไปกันต่อจวดจวด
สวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วที่อยู่ตลาดโอ๊ะป่อยนะครับ ตกลงกันว่าจะมาเที่ยวที่น้ำตกเอราวัณจังหวัดกาญจนบุรีกันต่อนะครับ ก็เดินทางออกจากตลาดโอ๊ะป่อยมาไม่ไกลครับ ประมาณ 2 ชั่วโมงครับ 140 กิโลครับ บรรยากาศสองข้างทางก็จะดีมากครับ สวยมาก
เงินสดเราซ้าย
สแกนจ่ายเราไปซ้ายนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
140
พี่ครับแล้วเขาไปปั๊มตากันตรงไหนครับ
อะไรนะคะ
ไอ้ปั๊มตาสมุดนี่กันตรงไหนอ๋อด้านใน
ปั๊มตาด้านในค่ะที่ศูนย์บริการ
อ๋อนี่ จอดรถจักรยานยนต์ คนเยียบ เรามาถึงกันแล้วนะครับ เวลา 14:48 น.ครับผม อุทยานแห่งชาติไทรโยคครับน้ำตกไทรเอ้ยไม่ใช่ไทรโยคอุทยานแห่งชาติเอราวัณ น้ำตกเอราวัณครับ พูดผิด ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เดี๋ยวเราจะเอา สมุดประทับตาอุทยานไปประทับกันนะครับ นี่ ถือมือเดียวไม่ถนัด นี่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอยู่ตรงนี้นะครับ เลยที่จอดรถมานิดนึง ก็ออกจากตลาดโอป่อยมาเที่ยงครึ่ง มาถึงนี่บ่าย 2:40แล้วก็ประมาณ2 ชั่วโมงครับวิ่งมา100 กว่าโล140 โล อ่าฮะ ของฝากสวยนะ นี่ โอ้นี่ สวย มีแบบแม่เหล็กมีอะไรด้วย อันนี้ภายในศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับ นี่ของที่ระลึกมีแต่ของสวยๆ นี่ก็มีหลายที่นะครับ ยังไปไม่หมดเลยของจังหวัดกาญ ต้องมีรอบแก้มือครับเมืองกาญนี่ต้องแก้มือ บันทึกไว้ก่อน
คะตรงไหนคะ นี่
อ๋อนี่ไงพี่คนที่ลายเซ็นสวยๆใช่ไหมครับ
หน้า
ครับ
อันนี้
หน้าไหนคะพี่
นี่ เรา
71ครับ
วันนี้เรามาเจอตัวจริงแล้วครับผม ตำนานลายเซ็นปลาฉลาม นี่ตามมาจากใน
ครับ
TikTok เลยนะครับเนี่ย
โอ้ครับผม
<laughs>
จะผมจะครับ
ครับผม
ครับผม
ดาราดังนะ
นี่ เรามาดู
ครับ
ดาว TikTok คนใหม่
ครับ
นี่ครับสด
ครับ
อย่าเก่งนะพี่
ครับผม
ไอ้ยะ
อ่า
ของแท้
ได้ครับ
ครับผมขอบคุณคร
คัรับผมยินดีครับครับผมครับ
บ <laughs> ครับยินดีครับผม
ครับผม
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปเที่ยว <laughs> เรามาเจอกันแล้วครับนี่ ของลายเซ็นสุดสวยครับ ปลาฉลาม อุทยานแห่งชาติเอราวัณนะครับ ก็ บุกร้อนบุก หนาวกันมาเลยครับ2 ชั่วโมงกว่ามาถึงแล้วเหงื่อยัง ซิกๆอยู่เลย เนี่ยเราได้มาเจอกันแล้ว ลายเซ็นปลาฉลามครับผม ตามมาจากใน TikTok ป้ายอุทยานกับ ทางเข้าน้ำตกนะครับ นี่ทางเข้าน้ำตกนะครับ นี่ก็จะเป็น ข้อห้ามต่างๆนะครับ มีค่าปรับด้วยนะครับใครเอาสุรามาดื่ม เอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปน้ำตกปรับ 2,000 บาทนะครับ
ไปที่ไหนเราเดิน
ที่รักมีตั้ง7 ชั้นเราจะขึ้นไหวไหมเนี่ย นี่นะครับชั้นต่างๆ ก็ ตอนนี้ยังชิวๆอยู่ครับ เขาบอกว่าเดินขึ้นตั้ง7 ชั้น แล้วก็ <laughs> ลองเดินไปเรื่อยๆดู มีไกลไหม สู้ไหมจ๊ะที่รัก
ใน TikTok อะสู้ตาย
เราจะเอากี่ชั้น
มันมีกี่ชั้นอะ
เขาบอกมี7 ชั้น
ไม่เอาอะชั้นเดียวก็พอ
<laughs> มันต้องมีรอบแก้มืออีกแล้วใช่ไหม อันนี้เรามาแบบ OneDayTrip นะครับ1 วัน 1 วัน วันหยุด
ไม่ใช่วันหยุด
กึ่งกึ่งวันหยุด <laughs> จะเป็นวันหยุดก็ไม่เชิงนะ เราลองดูว่าเราจะ ได้พบกับความสวยงามยังไงบ้าง เดินมาเรื่อยๆครับ ก็จะถึง สามแยกเป็นสามแยกนะ ถ้าเลี้ยวซ้ายจะไปลานกลางเต็นท์นะครับ300 เมตร ตรงไปหรือเลี้ยวขวาก็จะเป็นน้ำตก300 เมตรเหมือนกัน เดินกันต่อ เดินกันมาได้สักระยะหนึ่งก็เริ่มมีทางชันให้เห็นแล้วนะครับ เดินตามทางกันมาเรื่อยก็ เริ่มได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นชั้นแรกของน้ำตก น้ำก็ สีไม่ค่อย ใสเท่าไหร่นะ น่าจะเป็นเพราะว่าฝนตก เดานะ นี่เดา เรามาอ่านป้ายกันก่อน ว่าเขาแนะนำไว้ยังไงบ้าง นี่คือ โอ้นี่คือชื่อน้ำตกแต่ละชั้นนะครับ ก็ระวังรถกอล์ฟกันด้วยนะครับ นี่ทางเดิน ถ้าใครเช่ารถกอล์ฟก็จะ วิ่งตรงยาวมาเลย โอ้ สวย อันนี้น่าจะเป็นชั้นแรกของน้ำตกเอราวัณนะครับ วันนี้น้ำไม่ค่อยใส เท่าไหร่ แต่ก็ ดูอมฟ้าๆนิดนึงอยู่นะครับ น่าจะเป็นเพราะว่าฝนที่ตก อย่างต่อเนื่องนะ เลยทำให้สีของน้ำอาจจะขุ่นบ้าง ก็จะลดหลั่นกันลงมาเป็นชั้นๆนะครับ น้ำเย็นมาก เย็นแบบแช่น้ำแข็งอะ เดี๋ยวเราเดินไปดู จุดอื่นต่อ เอ้ยตัวเอง อย่าไปใกล้มัน ปล่อยมันไปก่อน ปล่อยมันไปก่อน เข้าถิ่นหนึ่งตัวนะครับ ตกใจ เราอยู่ร่วมกันได้ มาเที่ยวป่าก็ต้องเจอสัตว์ป่าเป็นธรรมดานะครับ ไม่เป็นไร น้องไปแล้ว น้องอุ้ยอ้าย <laughs> น่ารักเชียว อ้าว ตกน้ำอีกแล้ว โอ้โห น้องตกน้ำ ไปไหนแล้วล่ะ <laughs> โอ้ ไปโผล่นู่นเลยครับ นู่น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  น้องว่ายน้ำเก่ง โผล่ตรงนู้นแล้ว อ่ะเราไปดูน้ำตกกันต่อ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆอีกครั้งหนึ่งนะมันจะมีหลายชั้นนะ ลดหลั่นกันลงมาสวยนะ เนี่ยโอ้โห อันนี้น่าจะลอยน้ำขึ้นนะครับเนี่ย แฉะไปหมดเลยถึงว่าน้ำไม่ค่อยใสนะวันนี้ แต่ก็ยังมีอมฟ้าอยู่นะครับ เนี่ยโอ้สวยนะมุมนะ แต่ก็ลื่นนะลื่นโคลน อุ้ยโอ้มีปูด้วย นี่อ้าวไปแล้ว <laughs> อ้าว กะจะถ่ายปูให้ดูแล้วไปแล้วไม่ทัน ไม่เป็นไร นี่มีจิงโจ้น้ำมีอะไรโอ้ธรรมชาติดีจังเลยครับ ครับ มันก็ไม่เชิงว่าเป็นชั้นนะมันก็ แบบนี้ขึ้นมาไอ้ตรงที่เขาว่ามี7ชั้นก็น่าจะ ขึ้นไปอีกนะครับ โหสวยมากถ้าฝนไม่ตกน้ำน่าจะใสมากแล้วก็เป็นสีฟ้าเหมือนในรูปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายคู่กับป้ายน้ำตกกัน โอ้ตรงนี้ก็สวย เดี๋ยวป้ายน้ำตกเอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวถ่ายน้ำตกก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> ครับโอ้โหตรงนี้แจ๋วเลย ตรงนี้คือสวยอ่ะ ดีเวอร์ โอ้อดใจไม่ไหวแล้วชั้นนู้นสวยกว่าอีก <laughs> ว่าจะเดินแค่ชั้นเดียวจะเป็นไง ที่รักเรามาคู่ป้ายกัน นี่หัน โอ้ ตัวหนังสือกลับหัว เดี๋ยวเราเดินไปกันต่อนะครับพอดี ว่าจะกลับแล้วแหละถ่ายรูปกับป้ายเสร็จ ทีนี้ <laughs> ตาก็บังเอิญเหลือบไปเห็น เอ๊ะมันจะมีอีกที่หนึ่งโอ้โห สวยกว่าเดิมอีกนะ ต้องเดินไปดูแล้วทีแรกว่าจะกลับแล้ว ว่าเวลาเราน้อย น้ำตกชั้นที่1โอ้ อันนี้เพิ่งเริ่มชั้นที่1อันนี้คือชั้นที่1นะครับ ชั้นที่1อ๋อ
บรรยากาศก็เริ่มจะมืดแล้วนะ ว่าตอนนี้ บ่าย 3:28นะ ของจริงสูงนะ ในกล้องดูไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ โอ้ นี่ชั้นที่หนึ่ง
มีละอองมาแถวนี้ด้วย ระวังลื่นหินระวัง
นะ ตรงนี้ก็สวยนะ ลากหันหน้ามาเข้ากล้องดิ หนึ่ง สอง สาม เอาเลย ใครที่รักหิวยัง ไปหากาแฟกับขนมกินดีกว่า
กินกาแฟ ป้าอันดา
นี่
สวยมาก
มีเด็กโทรตามนะครับ <laughs> หนีเที่ยววันหยุดกันนะครับมีเด็กโทรตาม <laughs> มีเด็กโทรตาม
แมวตัวตา
ลูกสาวโทรตาม <laughs> มากันตั้งแต่
อันดา
เรามาออกจากบ้านมา6 โมงครับ6 โมงเช้า อ๋ออันนี้ก็จะเป็นร้านค้าสวัสดิการ ของ อุทยาน เนี่ยสั่งเลยกาแฟคนละครึ่งไป
รับอะไรดีคะถามได้ค่ะ
กาแฟอันนี้เมนู เดี๋ยวมาเอานะครับ ไปเราเดินไปดูฝั่งนู้นก่อน เอ๊ะมีแลกคูปองอะไร แลกคูปองก่อนนะครับก่อนจะซื้อสินค้า เหมือนในห้างนะครับ เหมือนในห้างอันนี้เราแลกคูปองมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็มีจำนวน50หรือ100ตามราคาเลยนะครับ อันนี้ใช้แลกร้านสวัสดิการในน้ำตกนะไม่รับเงินสด รับแค่คูปอง นี่ส้มตำ
จะตำอะไร ไป เองเราตำเลย ตำไทยไข่เค็ม
จัดไป
เราตำไทยไข่เค็มค่ะเผ็ด ไม่ต้องเผ็ดมาก อะไรอีก
ตำไทยไข่เค็ม ไม่รู้ <laughs> นี่แหละนี่ไงน้ำตกคอหมูย่างเนี่ยเอา
เอาน้ำตกคอหมูย่างด้วยค่ะ สองอย่าง
กาแฟโคตรเข้มเลย อเมริกาโน่เย็น เข้มมาก เข้มแล้วก็หอม
เรามานี่ดีกว่า
ใช้ได้เลย อ่ะ ตรงไหนก็ได้ที่รักเลือกเลย ให้คุณภรรยาเลือกที่นั่ง แป๊บ เลือกทำเล อาหารหน้าตาก็ประมาณแบบนี้นะ เราได้ส้มตำตำไทยไข่เค็ม กับน้ำตกคอหมูย่างนะครับ เท่าไหร่นะที่รัก เช็คบิล
215 บาทรวมกาแฟ
215 บาทรวมกาแฟครับ ไอ้คอหมูย่างนี่น้ำตกคอหมูย่าง 100
ร้อยหนึ่ง
ส้มตำ
เยอะมากเลยป้าบอกว่า เอ๊ะชุดสุดท้ายแล้วก็เลยให้หมดเลย
ชุดสุดท้ายแล้วให้หมดเลยได้เยอะมากโชคดี ส้มตำอีก60กาแฟอีกเท่าไหร่นะ
ห้า
55แต่โอเคเลยกาแฟนี่ใช้ได้ หอมเข้ม พอดีเลยแก้วกาแฟก็จะเป็น ที่วางกล้องสำหรับเรานะครับ <laughs> อุ้ย เพราะเราไม้เซลฟี่ยังไม่มีเลย ขาตั้งกล้องก็ไม่มีนะครับ อุ้ยมืดอะ ปรับแสงเพิ่มอีกนิดนึง มันไม่เห็นอาหารนะมันก็ต้องตั้งขึ้นอีกหน่อยอย่างนี้ แล้วอย่างนี้มันถึงจะ work ใช่ไหม
อือฮึ
ย้อนแสง จัดการครับผม ข้าวเที่ยงครับข้าวเที่ยง
เที่ยงหมดแล้ว
15:44 น.ครับ ข้าวเที่ยงเรา <laughs> อร่อย อร่อยหรือว่าหิวก็ไม่รู้นะ กินผักด้วย ได้ครับปากซี่ต้น
อ้าม
ก็ระหว่างกินเราก็มีนอกแผนกันอีกแล้วนะครับ เพราะว่าตอนขี่รถเข้ามาเห็นแวบๆว่ามีป้ายเขื่อนศรีนครินทร์เราก็จะไปที่เขื่อนศรีนครินทร์กันต่อครับผม
ค่าบริการรถรับส่งนะครับ ทั้งเข้าและออกนะ
ไม่ อันนี้ 6 คน
อืม
พี่คะ พี่จ้าสองคนคันนี้
นู่นคันนู้นคันนู้น
ต้องกด11 คนไม่ใช่หรอ ใช่ป่ะคะพี่ ก็ไปคันนู้นหนึ่งไปคันนู้นหนึ่ง
<laughs> ตอนนี้นั่งท้ายแบบ unseen ไปเลยเป็นไง <laughs> ครับ นี่ ตอนนี้นั่งท้ายด้วย ได้ อันนี้
พี่ลงร่อง
ตอนแรกว่าจะเดินกลับนะครับ พอดีเราดูเวลาแล้วเรา ว่าจะไปต่อที่เขื่อนศรีนครินทร์อีกที่หนึ่งไปที่สันเขื่อนนะ เรากลัวแบบ ไปไม่ทันเวลาเขาปิดนะเขาปิด 6 โมงเย็น เราเลย นั่งรถกอล์ฟกันกลับครับคนละ20 บาท ไปตรงหน้าอุทยานที่เราจอด ตรงทางที่เราเดินเข้ามาทีแรก บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ
น้องไม่
ไวมาก <laughs> มันลงเนินด้วย ไวดิ
จับดีๆ ขี้เกียจเดิน
มาถึงจุด ที่เราเริ่มต้นสตาร์ทเดินกันไปทีแรกแล้ว ตอนที่เรามาถึง เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำห้องท่ากันก่อนครับ ค่อยเดินทางไปเขื่อนศรีนครินทร์ต่อ อือฮึไป นี่คือลานจอดรถของ อุทยานแห่งชาติเอราวัณนะครับกว้างขวางสะดวกสบายครับมีร่ม ส่วนลานกางเต็นท์นะครับก็ จะอยู่ที่เดียวกับไอ้ทางที่เรากลับมา จากน้ำตกนะครับ จะมีซอยเข้าด้านซ้ายมือ ที่เห็นผ่านๆตามาเมื่อกี้นะ มองไม่ทันเหมือนกัน <laughs> นี่จะเป็น ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับ เรามาประทับตากันตรงนี้ได้นะครับ สมุดของอุทยานนะ พาสปอร์ตอุทยาน มาประทับตากันตรงนี้ได้ งั้นเดี๋ยวเราจะ เดินทางไป สันเขื่อนศรีนครินทร์ก่อนนะครับ ไปถ่ายรูปเผื่อได้ อะไรนะฟุกอะไรนะ พระอาทิตย์ตกโอ้ย เริ่มเบลอแล้วครับตอนนี้ทั้งวันเมาแดด <laughs> โอเคไปกันเลย
ก็นั่นแหละครับ ไปกันต่อ นอกแผนกันอีกแล้วนะครับ <laughs> ก็คุยกับแฟนว่าจะไปกันที่เขื่อนศรีนครินทร์ครับ ใกล้ๆครับ ออกจากน้ำตกเอราวัณมา ไม่ถึง 10 กิโลได้มั้งครับ เพราะว่าทางเข้ามันทางเดียวกัน แต่น้ำตกเอราวัณนี่จะแยกซ้ายออกมาอีกที ข้ามสะพานมาตอนต้นคลิปอะครับ ส่วนเขื่อนศรีนครินทร์ก็ตรงขึ้นไปอีกหน่อย รอติดตามคลิปต่อไปกันครับ คลิปนี้ผมคงต้องตัดไว้เป็นอีก part หนึ่งก่อน เพราะว่ามันยืดยาวจนเกินไป เดี๋ยวจะเบื่อเอา ก็รอดูรอชมครับ สวยครับ ผมขึ้นไปวิวพระอาทิตย์กำลังตกพอดีเลย เพราะดูใน Google Map แล้วเขาบอกปิด 6 โมงเย็นนะครับ ผมก็เลยต้องรีบไป ยังไงรอติดตามรับชมรับฟังกันได้นะครับ ขอบคุณครับ